พามาสัมผัสอากาศหนาวๆนะครับ บนยอดเขาโฮตากะนะครับ ก็เป็นอีกยอดเขาหนึ่งซึ่งอยู่บน Japan Alps นะครับ ซึ่งอากาศหนาวมาก วันนี้เนี่ย อุณหภูมิอยู่ประมาณ0 องศานะครับ แต่ว่า คือมันเป็นยอดเขาสูงประมาณ 2,000 กว่าเมตรนะครับ ที่นี่หิมะก็ยังไม่ละลาย ยังมีหิมะอยู่เยอะเลย เดี๋ยวผมให้ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว พอเราขึ้นมาถึงบนยอดเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับบรรยากาศ เมื่อสักครู่อยู่ข้างล่างเนี่ยยังมี ซากุระยังมีดอกไม้เยอะแยะมากมาย แต่พอมาถึงบน ยอดเขานี่ก็จะมีแต่ หิมะหนาๆเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศบนนี้ นะครับ พี่ปองยืนอยู่ตรงนั้น นี่ <laughs> พี่ปองวันนี้ผมไลฟ์อยู่ทักทายหน่อยครับ หนาวไหมพี่
หนาวแต่ว่าคราวที่แล้วเรามาหนาวกว่านี้
ใช่
วันนี้เรามาหนาวน้อย <laughs> แต่ก็อากาศเย็นดีเหมือนกัน
เขา0 องศาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่อากาศดีมาก
เดี๋ยวกลับหน้ากล้องจะได้เจอกันหน่อยนี่พี่ปองเขา
สวัสดีค่ะ
ครั บ
จะเป็นแอลค่ะ <laughs> เที่ยวสุดท้ายเลยรอบสุดท้ายเลย
ครับ
ตอนนี้หิมะละลายไปเยอะแล้วแต่ว่าสวยดีได้เห็นเส้นลายของแบบหิมะมันละลาย
ครับ
แล้วก็น้ำสีเขียวในหิมะละลายแล้ว
ใช่น้ำตกไหลพรากเลยเด้อเพราะหิมะกำลังละลาย
เออใช่ใช่อาหารอร่อยมาก
ครับ
เนื้ออร่อยมากที่นอนเรียวกลางดีมาก อากาศดีมาก <laughs> แต่ว่าเรามาคราวที่แล้วจำได้ไหม
ครับ อยู่ข้างล่าง มาเล่นสกีคราวที่แล้ว
ใช่คราวที่แล้วไม่ได้สกีแล้วแบบ
ครับ
บนนี้แบบไม่มีอะไรเลยนอกจากหิมะ
ครับ
มาคราวนี้เราถึงได้เห็นว่าอ๋อเขามีอะไรเยอะ <laughs> หิมะไม่ได้ปกคลุมนี่ดูสิทุกคนสนุกมาก
ครับ ใช่บรรยากาศนี่แบบสนุกมากเลยให้ดูหิมะยังเป็นกองอยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับนี่คือบรรยากาศบริเวณรอบๆนี้ ได้เลยครับ นะครับ เห็นนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ถ่ายรูปให้ นี่บรรยากาศบนยอดเขานะครับซึ่ง อยู่บนยอดเขาโฮตากะซึ่งก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งของ Japan Alps เหมือนกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เราไลฟ์ให้ดูแบบ สั้นๆเพราะว่ามันหนาวเหลือเกินผมก็ ไม่นึกว่าจะหนาวขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าจะ ไลฟ์กันมาใหม่นะครับสวัสดีครับคุณดารณีสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับขออภัยกำลังจะหยุดไลฟ์แล้วเดี๋ยวก็จะ ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับนี่ พี่ปองยืนอยู่ข้างหลังเราครับถ่ายรูปอยู่ข้างหลัง กับคณะที่มาด้วยกันอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากครับ พี่ปองถ่ายรูป นะครับ พี่ปองอยู่ข้างหลังเรานะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับวันนี้ไป